สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนมาพบกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ วันนี้เราก็ได้มาอยู่ในหอโหวตครับที่แรกว่าจะบ่ได้ขึ้นเนาะน้องกิ๊กเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นก็ได้โชคดีครับเพราะว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปมาก็ เลยได้มีเวลาได้มาขึ้นครับ
แม่น รออีกจักหน่อยก็ได้ขึ้นพี่น้อง ก็คือเพิ่นเปิดซื้อตั๋วเก้าโมงเช้าเนาะ
แม่น
แล้วก็ขึ้นหอก็สิบโมง
ครับ
ช่วงนี้ก็ท่า ท่าขึ้นหออยู่ค่ะ แต่ว่าบัตรเราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ คนละห้าสิบบาท
แม่นครับ
แม่น
คนละห้าสิบบาทก็เราก็โชคดีเนาะเพราะว่าเมืองร้อยเอ็ดนี่เป็นเป็นทางผ่านของหลายๆจังหวัดครับเพราะว่าเรามานี่มาบ่อยบ่มาบ่อยมากเลย
แต่บ่มีโอกาสได้ขึ้น
แม่นแต่บ่มีโอกาสมีแต่ผ่าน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 เห็นแต่เขาเจ้าลง
<chuckles>
story ใน Facebook ว่าเออหอโหวตข้างในเป็นจั่งใดเขาบอกว่ามุมสูงเห็นเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็
ร้อยเอ็ดอืม บึงพลาญชัย
เห็นไฮไลต์บึงพลาญชัยแบบกว้างแบบเต็มตาแบบสวยงามครับ
อืม เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศก่อนครับอยู่ในหอโหวตเด้อนี่แพนแพนกล้องไปให้ทุกคนเบิ่งแหน่แม่นครับ
โอเค อืม อันนี้ตอนนี้นั่งท่านะคะ
ตอนนี้เรานั่งท่า
นั่งท่าขึ้น
นั่งท่าข้างล่างนั่งท่าท่าท่าเวลาเนาะ
แม่น
แม่นครับ
โอเค เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งตอนขึ้นเด้อพี่น้อง
ดีดีใจหลายครับ <laughs>
<chuckles>
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งบรรยากาศของฝากครับ ที่เราพาย่างมาตอนซื้อตั๋วแล้วล่ะครับพาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเด็กน้อยนักเรียนหลายของฝากของกินก็หลายเนาะน้องกิ๊กเนาะแม่นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าซิ้นไหมนะหลายๆอย่างนี่ล่ะครับมีกระเป๋าโอ้กระเป๋าแบบสวยอืมสวยงามครับ
ได้กระเป๋า
<laughs> น้องกิ๊กแอลอยากได้กระเป๋าเหรอเอาไหมไปได้เวลาขึ้นข้างบนแล้วปะ
ลงข้างล่าง ของฝากเลย
ตอนนี้เราก็จะได้ขึ้นข้างบนแล้วครับฮอดเวลาขึ้นแล้วเนาะเด็กน้อยนักเรียนก็หลายครับเพิ่นมาท่าขึ้นเราก็ขึ้นคิวแรกก็ประมาณสิบโมงครับตอนนี้ไปน้องกิ๊กโซนนี้จะเป็นโซนที่เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็มานั่งรอครับเนาะเดี๋ยวให้น้องกิ๊กนี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปจะเป็นประมาณนี้ล่ะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเพราะว่าคนก็หลายเนาะเราก็บ่ค่อยอยากถ่ายติดเพิ่นปานใดครับเพราะว่ากฎหมายบ้านเมืองเราก็มีอืมข้างหน้านี่ก็แม่นที่เขาขายตั๋ว นี่ก็จะเป็นทางขึ้น ทางขึ้นน่ะโอ้ห้ามขึ้นเฉพาะลงโอ้โอ้ขอโทษนู่นนู่นนู่นอ้อมไปนู่นไปขึ้นไปนู่น เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปเมืองชั้นข้างบนครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นก็มีประวัติต่างๆครับของหอโหวดหนึ่งศูนย์หนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปอันเทิงหอโหวตเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวรอเวลาอีกจักหน่อยก่อนเด้อค่ะ ตอนนี้ก็มีคนมานั่งท่าหลายอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เข้าแถวท่าสแกนบัตรเด้อค่ะพี่น้อง อืม รอค่ะ รอคิวเข้าแถวขึ้นหอโหวตนะคะ
อันนี้ก็ถ่ายเหมือนกัน
อืม มาครั้งแรก <laughs>
มาครั้งแรกเหมือนกันครับ
โอเค คิวนะคะพี่น้อง
มันเป็นที่ระทึก <laughs> จะกัดไงมันต้องขึ้นไปข้างบน
ตอนนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์ <laughs>
นะคะพี่น้องฮอดแล้วเด้อค่ะ ฟ้าเดิน
ตอนนี้เราได้ขึ้นมาข้างบนหอโหวตแล้วครับนี่โอ้สวยงามนะครับ พาทุกคนมาชมวิวบึงพระลานชัย ข้างล่างจะเป็นบึงพระลานชัยครับ อืม สวยงามมากครับ ตอนนี้เราก็ย่างขึ้นมาข้างบนอีกแล้วครับ ชั้นสามสิบสอง ตอนนี้เราได้ขึ้นมาฮอดชั้นสามสิบสองครับ โอ้ เป็นจุดสูงสุดเลยครับนี่ ก็มีแต่เด็กน้อยนักเรียนคือเก่านั่นล่ะครับ เพิ่นมาทัศนศึกษาเนาะ
ตอนนี้ผมพาทุกคนมาเบิ่งสกายวอล์คครับ อาจจะถ่ายได้บ่ดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าคนหลายแรง มีแต่เด็กน้อยนักเรียนเพิ่นมาแต่ทางอื่นมาทัศนศึกษาครับ นี่ คนก็หลายพู้นเด็กน้อยเพิ่นก็หวาดเสียวหน่อยหนึ่งครับ ผมคนหนึ่งล่ะครับหวาดเสียวแรงแรงครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า จะเป็นประมาณนี้ล่ะครับ เราก็บ่ค่อยได้ถ่ายหยังหลายนำ เพราะว่าคนหลายครับ ก็เว้นระยะห่างนำแหน่หน่อยหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้เราอยู่จุดสูงสุดครับ ชั้นสามสิบห้า ก็มีพระพุทธรูปเนาะให้กราบไหว้เนาะ อืม จะเป็นประมาณนี้แหละครับทุกคน เป็นจั่งใดครับทุกคนหวาดเสียวบ่ครับ <laughs> ก็เราเบิ่งเนาะเราก็หวาดเสียวเนาะก็อยากให้มาลองเบิ่งครับครั้งหนึ่งในชีวิตอยู่ที่หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับก็วิวก็สวย ก็มาเห็นเมืองหมดเลยเนาะก็เรามาปิดคลิปอยู่ชั้นสามสิบห้าจุดสูงสุดของหอโหวดครับตอนนี้ก็สิได้นี่แหละครับหอก็สิเป็นพระพุทธรูป
พระพุทธรูปอยู่บนหอโหวดโอเค
แม่นครับเป็นสิ่งที่เงียบสงบแล้วครับอยู่นี่มีภาพวาดหยังสิ่งหลายๆอย่างบนหัวผมก็เป็นภาพวาดครับนี่สวยงาม
มันอยู่บนสวรรค์เลยเนาะ โอเคปะ
ไปครับทุกคนตอนนี้เราก็
จั่งใดเดี๋ยวขอตัวลงไปก่อนเด้อ
สิได้ปิดคลิปอยู่บนนี้แล้วเนาะครับเนาะ เราก็สิได้ลงไปแล้วก็สิไปจังหวัดอื่นต่อก็รอติดตามพุ่นล่ะครับว่าสิเป็นจั่งใด ลาแล้วครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกดแหน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับลาแล้วครับสวัสดีครับ